สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับเฮียจอย สวัสดีครับคุณแม่ครับผมอ่าเอฟซี
ค่ะ คุณแม่อันเดินทางมาจากนครพนมบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็มาประจำเนาะค่ะ มาถวายต้นผ้าป่านะคะ มีรายชื่ออยู่นะคะ
ครับผม
คนเดียวเลยเป็นแขนผู้เดียวเลย
เออเอาเบิ่งรายชื่อเลยพ่อ
มัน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 
เออตัวมามื้อนี้นางอุดมโสขวัญฟ้านะคะถวายต้นเนาะค่ะถวายต้นกฐินต้นผ้าป่าว่าต้นกฐิน
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิไปทำบุญเนาะค่ะที่วัดป่าสาสนุบุญวรารามเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากร่วมนำก็ได้ทำบุญหกวัดค่ะ มื้ออื่นก็คือวัดป่าศาสนุบุญวราราม มื้อฮื้อวันที่สิบสามแม่นบ่เยี่ยมสิบสามนี่วัดพระแท่นนะคะ
ครับผม ครับผม
วัดปู่พิบูลเนาะค่ะค่ะให้ว่าหาหกวัดเนาะค่ะได้ได้แล้วสองสามกับวัดมื้ออื่นนี่เนาะ
ครับ
สามแล้วก็สี่วัดพระแท่นห้าวัดโพโพชุ่มพัฒนารามหกวัดวัดป่าบันหมื่นวันที่สิบห้านะคะจังรอติดตามมาบัดนี้ฟังเสียงปู่ก่อนนะคะ
ครับผม
พากันเบิ่ง
ปิดโทรศัพท์นะครับ
พากันเบิ่งหนังสิเบิ่งหนังแกเออบ่กินกินเหล้าแก้มหนังแล้วว่ะสาธุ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 ผู้ชีพขาวผู้ตาผู้พุ่มผู้พุ่มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าว่าเจ้าสมุนปัจจุบันใจถวายต้นผ้า
เออมาอีนางนักน้อยเนื้องปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ผู้ปู่ปู่เจ้าคือเจ้าขันเจ้าไหวเจ้าของโอ้ยจะมันขักมันเงี้ยเนาะเออบุญผ่านไปวันที่เก้า เก้าธันวาคมห้าหกหกเป็นวันครบรอบห้าปีขององค์ปู่คือพระขาวที่มาประทับอยู่ที่นี่เออหอปู่คือพระขาวเออคือเก้าเก้าแปดเออคือเก้าเก้าแปดเนาะให้ลูกหลานมาได้รวมเพื่อรวมขังรวมกินรวมทางได้วัดว่าอารามที่พ่อระบุให้แม่ครูได้ไปร่วมสร้างด้วยเออก็เพราะได้ทางวัดเดียวกับเกิม
ครับปู
เออทางบารมีนั่นน่ะ
ครับ
ทางวัดได้ก็ได้บุญเหมือนนั่นนะอืมค่อยจิตใจเข้าไปกุศลนั่นน่ะนอกจากจิตเราไม่เป็นกุศลทำไปมันก็ไม่ได้บุญนะลูกนะเพราะฉะนั้นต้องน้อมจิตน้อมใจด้วยเข้าใจโอเคตามปกเออมึงจะเงินเขาแววแววผู้ละคนอยากจะเงินเสียงผู้จ่าโอ้บ่เร็วหรือพอมาว่าที่เก่ากับบ่เร็วหรอกอืมเออง่ายจอยว่าน่ะอืมว่าจังไดคือจะมาใหม่เป็นบ่เร็วเป็นคือกินปนบ่มีผักเนี่ยอีพอว่าฉันว่าผักเนี่ยเนาะเออมารับขันมาทางไหนทางไหนทางหนึ่งหรือทางนั้น
คนนี้ป่ะ เอาตัวไหนต้นต้นบ่
เออทางไหนก็เอามาลูกมาอืม
ต้นลงไป
เออพอได้ทุกทางแหละข้างหลังนั้นได้เลยอืมโอ้แต่ต้นมะขามไงต้นหนึ่งไหมอืม
ครับปู
ชื่ออะไรลูกอืม
นางอุดมครับ
เออนางอุดมโถขวัญฟ้าคืออืม
ครับ
เออถวายปัจจุปัจจัยรวมเพื่อรวมทางรวมถึงรวมทานเอาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระเฮงเฮงแล้วก็รวยจะเดินจะเดินนะลูกนะอืมคือว่าขวัญคือว่านั่งอุดมขวัญฟ้าอืมถามว่าคือได้โชคเพราะอีพงว่าคือมาเนี่ยโชคก็ได้รู้แล้วขั้นคือตัวมันออกนะลูก
อันนี้บ่มีอันขัน
<laughs>
หูจักว่าแหละตัวมันออก
มันสิออกตัวได้ล่ะพ่อ
ตัวมันคือออกมาชื่อชิบหกแล้วอยู่บ่ลูก
อ่า
ครับ
ก็ก็เขาขายอยู่ข้างล่างนั่นเด้อ
ค่ะอยู่ข้างล่าง
ตาดำๆนั่นน่ะผู้ดำๆเด็กๆคือทานน่ะผู้มาขายเลย
ไปใส่แล้ว
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วใส่แต่ปู
ขาย
มันบ่มีบุญบ่
ที่ขาย
เลขท้ายมันตัวใดสั่นพ่อ
ไปแล้วบ่ลืม
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ว่าอยู่ในแผงนั่นแหละว่าคือเอารู้หรือว่าไปอะไรแล้วบ่
ไปแล้วครับขายแพงไหมปู
ไปเอา
อืม
ไข่แพงมาปู
บ่บ่ขายถือบ่ขายแพงเออช่างทางบ่ต้องคือให้มันขายแพงต้องเอาน้ำพุ่งขายถือแล้ว
ครับปู ครับ
เออ
อันนี้ว่ามีซื้อ
เอาน้ำพุ่งขายถือ
พ่อ
ปู
บอกเนาะ
ปูเป็นตัวขายเป็นแพงบ่ปู
ตัวขายแพงๆอ่ะนะมันขายเด็กคลิปเก๋เก๋คลิปเอ็ดน่ะตัวมันแพงๆน่ะ
ครับ
เออมันก็ออกอีหรือเลย
โอ้สาธุสาธุ
เมื่อคืนไม่คู่ฝัน
ครับ
พอฝันคือพอว่ากันฝันเห็นป่าหำขาพวกเดือนอีพอพาไปลงน้ำว่ากันปืนรังงางรังงางลงว่ากันแม่งจะเยี่ยม
แม่นได้ติปู
แม่นแล้วบ่ปู
แม่งตัวบ่แม่งเมื่อคู่จะฝันหรือเออแม่ครูยังไม่พูดให้ใครฟังเนาะเออแม่ครูฝันว่า
อันนี้บ่บ่เขียนชื่อใส่ก็ได้
เออพอมันดื้อบ่ฝันจังเถอะมันก็ดื้อกันตัวอืมฝันให้รู้จักว่าอืมมันรู้จักลูกอืมหมุน
บอกคนเอา
ครับ
ก็ให้นะรถเกี่ยวว่าขันว่ากันว่าคู่ว่าหมุนปืนทองปืนขวมปืนหงายว่าค่ะ
อื ม
เออหำได้เป็นผู้ขับมาเริ่ม
ถามเป็นผู้ขับ
เออขับแล้วบาทนี่ค่ะลงรถเถอะเรื่องบาทอืมรถมันหมุนลงว่าค่ะไม่คู่ว่ามันแมงก็ก็แมงนะอยู่ตรงนั้นนะลูกเออนั่นแหละตัวมันถือออกตรงนั้นนะเริ่ม
ครับปู
ไม่แพ้มาปู
เออ ของแท้เพราะมือแฮมาเก็บ
ตามมาสี่งวดหางวดได้ได้ปูเองเนี่ย
เออต้องเอาอีก
เอาอยู่บ่
ที่หางว่าจะบอกตามมา
ครับ
เอาว่าชื่อหกแล้วลูก
<laughs>
เอาว่าชื่อหกมันก็คือได้แต่ตัวที่หางว่าว่าว่าคือเอาว่าชื่อหกแต่ตัวแม่บอก
ครับ
เออมาบ้านของผู้ใหญ่เอามา
อ่ายายยายก่อน
อันนี้ของนั่นนางนงเยา
นะลุงเย้าครับฝาก
เพิ่
เออ
มา
นอยู่เมืองนอกเพิ่นฝากมาสะสมบุญ
เอออีนางหงเหงาน่ะปากคือโคกปากคือท้ายอืม
ห้าพัน อืม อันนี้เพิ่นให้อันติปูห้าพัน
อืม ใช่
อ่า
สะสมบุญห้าพัน
ว่า
ถ้าสมบูรณ์ครับ
ให้เพิ่นมีโชคมีหมานในปู่เพิ่นอยากมาเพิ่นอยากมากราบปู่
วันทูคือโฟไฟฟ้าไปคือแหวนตืมเพื่อแหวน
เออ
แหวน เงือบโป้มันขาดสองเงือบ เอาอีนั่นยังเราฝากไว้เด้อยาของพอเด้อ อันนี้เขาให้พอได้ มันต้องไปชมบัตรพอได้ เออว่าคือใช่ชวนตัวไว้เอื้อม
ครับปู่
อันนั้นก็ไปให้เจ้าบุญไว้อืมแบงเนี่ยว่าท่านคือ คือจะขายแขนไว้ค่ะ
ปิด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 เสียงเลยครับปิดเสียงนะครับ
เออ อันมือขายแขนก็คือแล้วจะว่ามือโปลืมข้าวเพราะแม่คู่ก็คือให้พอเด้อ มือพ่อคือไปเลือกเอา
พ่อ
ก็คือกระจาบ
ให้สามโตซะแม่ลูกเพิ่นซื้อ
อืม เนาะโอเคอีนังลงเยา ขอบใจมากมากนะลูกนะอืม
เพิ่นเพิ่นอยู่นิวซีแลนด์พุ่นนี่ปู่เอ้ย
คือรู้ใจพ่อรู้แล้วเลย
เพิ่นกำลังเบิ่งปู่อยู่เดี๋ยวนี้
เออขนาดนี้น่ะเอออีนางลงเยาเออให้พ่อบอกบอกสักคนที่หาพันไว้ค่ะเนาะ
อืม
ครับ
เออเดี๋ยวงวดหน้าลูกจะถวายใหม่ว่าขันว่าเนาะเออถามว่าอีนางลงเยาเกี่ยวมือโขกมือราบมือโขกมือหมานไหมขอเขียนเวทหาไม่มือถามหาโชคหาราบถ้าพ่อให้งวดนี้ก็ต้องเป๊ะคือลูกอืม
ให้เพิ่นได้มาแหน่
สาธุสาธุปู่
เออ
ปู่เพิ่นอยากมากราบปู่เออ
อยากมาหาพ่อมันบอก ค่าเครื่องมือนางบอก
จ้า
ครับ
โอ้มันต้องคือเครื่องมือมากค่ะก็มันรู้ จังหวัดใดประเทศใดก่อน
อยู่นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์อืมรู้นิวซีแลนด์ต้องคือเครื่องมือมากเรื่อง
ครับ
ครับปู่
สองตัว
ค่าเครื่องมือขั้นถึงมาหาพ่อ คือเอามือแรงบอกค่าเครื่องมือ ค่ะ
เอาวันที่สิบหก
สิบหกครับ
เอาแค่สิบหกเลยบอก
สิบหกครับ
จ้าสิบหก
อืม
แข็งแข็งหนักๆแล้วครับ
เอางัดงัดแข็งแข็งเลยบอก
ครับผมมาต่อสองเครื่องสองเทื่อครับต่อเครื่องสองเทื่อ
อืม อื ม โอ้มันไก่
มันเสียเงินหลายมันไกลครับ
มันไก่เนาะลูกเนาะ เออคือนั่งนุ่งเย้ากับว่าอยากมากขั้นใดลูกจะเปิดกับข้าวให้เลยคือพ่อคือเอาหนังไว้ข้างมา อืมเอาก็คืออืมค่าคือโอ้ ไก่เนาะ
จ้า
มันคือขึ้นเครื่องป่าผมว่าอืมมันต้องขึ้นเครื่องป่าหรือมันก็จะมาได้เนาะ
ครับ
มันมาขึ้นรถเท่าเรียนดูดินี่
ครับ
ต้องเอาขึ้นเครื่องป่าจูดขึ้นไปรถมา <laughs> มันต้องใช้งบประมาณหลายก็เริ่ม
ครับปู่
ครับ
ป้าก็งบประมาณนี่ก็คือ หกร้อย เจ็ดสิบบาทคุณก็หนึ่งแม่เริ่ม
สาธุสาธุ
สาธุ
บาทหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบก็อีนั่งลงแล้วเด้อ
หกร้อย
เอาพอให้ค่าเครื่องไปหกเจ็ดถูก ตามปก
สาธุสาธุปู่
คือไก่ว่า
ถูกใจ
ใจอยู่ครับ
คือไก่ว่าอีนั่งอุดม
ถูกใจค่ะ
อืม อืมแต่ว่า
ให้เพิ่นได้มาไหว้ปู่ในเด้อเพิ่นอยากมาแฮง
เออแต่ว่ามันต้องได้ขึ้นก่อนนะมันขึ้นสูงนะ
จ้า
อืมมันก็คือมาหอดพอเนาะลูกเนาะ
จ้า
ว่าคือเขาหกร้อยคือคือบาทนี่ มันได้หลายคือรู้เรื่องหกร้อยคือคือเนาะ เออกับม่วนหลายรู้เรื่องลูกอืมจัดไปเนาะลูกเนาะ
จ้า
ครับ
เออให้นางลงกับมือโคกมือราบมือโคกมือพ่อให้เรื่องค่าเครื่อง ขั้นทุกอย่างอยากรักชื่อว่ามือแรกก็เอาชิปเก๊ชิปเก๊ เบอร์คลิปเกิดก็ได้เนาะเรื่อง
ครับ
ครับปู่
ได้คิวเนาะ
อาคิวมื้อแลงเนาะครับ
เออได้คิวเริ่มมือแรกนี่ผู้ใดใจห้อนจะมาหาพอก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อย่ามันอังว่าแข่งขันมาหลังว่าคือคือหกว่าค่ะ
เอานี่ไปตัวสุดท้ายจ้ะ
เออก็ได้ถือมากก่อนว่าแข่งผู้ใดมาก่อนกันคลิปเกิดเบอร์คลิปเกิดแข่งตัวเนาะลูกเนาะ อันนี้ของใครเบอร์คือกัน นางรัตติยาวิริพันธ์ใช่ไหมลูก
ครับผม
จ้า
เออร่วมบุญมาหนึ่งพันบาทนางจิรพันธ์ไรเลิศเนาะสองร้อยบาทร่วมบุญมาเอาให้ลูกรับมือโคกมือรับมือโคกมือมาช่วงนี้ว่าจะคือเครื่องแม่งบอก
แม่น
จ้า
มือจะเติมน้ำมันก็
ครับ ครับ
ซุมนี้เติมมื้อแลงปู่
เออ เออช่วงนี้เติมมือแรกบอก
ขาเมื่อ
ไปกับคลิปเก้าคลิปเก้าไปกับ
ไปกลับสิบเก้าสาธุปู่
มือแรกเด้อเนี่ย
ครับครับ
ไปกับคลิปเก่าแล้วลูกเด้อช่วงนี้มันว่าจะคือเครื่องว่ามือวาสนาตัว
เอา เอาเวลาสิบแปดนาฬิกาเด้อปู่
อืมคลิปแปดนั่นคือกากับคลิปเกิดอะไร
สิบ
โม มาถือได้เนาะเอาคำมันได้เอาคำมันถือช่วงเด้อล่ะอืม
เนาะเอาตามปกตินี่เนาะเนาะปู่เนาะ
อืมเนาะแล้วใจใจไผใจมันเด้อเด้ออ่าบอกกันมือเขางั้นละอืม กระจายข้าวไปกันตัวอืมอันนี้ของผู้ใดในตัวว่ะ
บ่ครับ
ใช้น้ำตระกูลเอามันคือมูลค่ะมันคืออ่านออกหรอก เพิ่นใจโอ้ กับหน้าอีหลังเนี่ยเปิดว่ะ
ค่ะนางเปอนินเอื้องค่ะ
แม่นครับเปิด
อืมเปิดนึ่งเอื้องกับเพิ่นใจคุณจะสะกดจดเอาอืมเอื้อหนังหมู
เรื่องไข่ค่ะ
เอื้องไข
เขาร้ายกับว่าเห็นคุณกระโดดคือกันโอ้ยหน่อยว่ามันหื้อเว้ย เออถามว่าจะมือโขกมือรับมือโขกบ่มือหวานบ่อือพอ เออทั้งสองคนน่ะอืม อยากโชคก็เอาน้ำเขากันตัวค่าเครื่องบินน่ะหูจักบ่
ค่ะ
อืมก็คือได้ก็ตกเครื่องแล้วลูกเด้อ เอาให้มันได้อืมเคาะเครื่องบินห่างบ่มือดอกอืมเอาแค่คุ้มทางบุญไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ เออคนเฮาเฮาเลี้ยงไว้ใจเกิดผู้หนาเว้าเว้าไปเรื่อยๆยิ้ม
ครับปู่
เออเว้าไปค้างอีนักแต่งโม้เราเนี่ยอีนักแต่งโม้จำกับบ่ได้พอบอกน่ะ
จ้าปู่
เออพอบอกเด้อไปคือเอาได้คลิปเกิดคลิปเก้าน่ะคลิปเกิดคลิปเก้าลืมแล้วว่าค่ะ
จ้าปู่
ลืมข้าว คืออีนั่นแต่โม้ลืมข้าวบอก
จ้าปู่
เดี๋ยวเรื่องลืมข้าวอีพอจะบอกกูได้ บอกคลิปเกิด
จ้าปู่สาธุจ้าปู่
อืม เข้าใจงั้น
จ้า
ก็คือออกมาแล้วจะว่าตัวไหนมั้งนางว่าก็ว่าหูจักนะแสดงว่าฟังพอคือ ฟังแล้วบ่ใช่ใจเลย อารมณ์ก็บ่ใช่พอ เออมันก็เรื่องคือผ่านเนาะลูกเนาะเออไม่เป็นไรเอามาวันนี้ทุกคนขอให้ลูกหลานโชคดีร่ำรวยแล้วลูกเด้อ เออมาวันนี้จ้อยของใครอื่น
อ่า จารุณี นินเอื้อง
นางกาลูกมือเงินเอื้อง
ค่ะ
เออถามว่าจะมือโคกมือราบมือโคกมือหมันก็มือคือทำไมจะไม่มือ มือจากไหนอืมแต่เงินเดือนจากผัว ไอ้พอก็ได้เนาะอืม
ค่ะ
ก็ของตายก็ดอกมาคันก็ได้ว่าค่ะอืมอยากได้เงินคือเฉียดนี่แม่อีพอว่าค่ะ จะได้มือถูกมือรับมือก็คือได้รุ่งงานเร็วๆหนึ่ง เออเอาน้ำมูนั่นแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เอาค่าเครื่องบินละหก เจ็ดศูนย์แค่นั้นเนาะ
ค่ะ
ค่าเครื่องบินไปกลับนะอย่าลืมเด้อว่าไปกลับนะนะ
ค่ะ
ครับ
อืมไปแล้วว่ากลับมันจะรับแล้วก็ตายคนตัว แม่เมื่อไข่
ครับ
ค่ะ
โอ้
ปู่
ต้องกลับกลับเรื่องมือ อืม แล้วพักกันงงอยู่เด้อบาด
ค่ะ
โอ้งงแล้วบาดนี้กลับตัวแดงงง เออเอาโชคมันดังรวยได้รู้ดอกอืม
แต่พ่อครับผมครับ
เอออันนี้ของนายจ่อยบ่
ของผม ครับ
มึงจะพาเขามาเอาเงินมาเออมา
แม่นครับ ผมเคยเอาก็เขาจ้าเถื่อหาติดติด
โอ้ยเดี๋ยวจะจืมน้ำขาวไว้ค่ะ
ครับ
เออวันนี้ก้อยพ่อคือให้จืมเอาวะ
เอาครับ
ให้ก้อยแล้วไปก้อยทำงานดีครับรถดีมาตรฐานเดินทางปลอดภัยด้วย พ่อจะให้ก้อยเรื่องวันนี้ให้ติ๊บก้อยพิเศษนั้น
ครับ
ให้ชิปเก็ตไป ให้ก้อยผู้เดียวชิปเก็ตบาทไป
ครับ
แต่ผู้อื่นได้เก็ตคือมั้งอืมแต่ถ้าก้อยก็ชิปเก็ตกูโต๊ะเครื่องอีกระบาด
ใส่หนักๆเลยเด้อปู่
เออเดี๋ยวจะบุญเนาะ
เพิ่นบ่เคยซื้อจักเทื่อ
เออเดี๋ยวจะบุญไขมันได้
ครับ
อืมเนาะเออนายก่อยพ่อให้พิเศษนะลูกนะคือเกิดเอาให้มันได้เออ
ครับ ครับครับ
เออแล้วแต่แห้งเข้าได้
ครับผม
มาอีกแล้ว
แล้วแต่ถูกไขมันได้อืม
ปู่ กลับมาอีกแล้ว
นั่นน่ะ
กลับมาแล้วปูแม่นอยู่ว่าปูมีอยู่บ่สิบเจ็ดอ่ะปู มันแปดร้อยไปดิปูเว้ย
เอาเลย
พาไปแปดร้อย
แปรกับแปรฉันด้วยของมึงร่างบ้านเนาะ อย่าว่าเอาเขาบอกไม่คู่เหมาได้
เอา
แม่นของแท้อยู่บ่ปู่
สิบเจ็ดผมแพ้บ่ปู
ตัว ตัวจัดการเลยตัว
ครับ
มาพ่อให้เพื่อถือเลย
สิบเจ็ดเนาะพอ
เออมาไปไหนพวกพวกดอก หมาหมามันไหวไหม
ปู่ไปดึงเพิ่นมาที่ปู่มันไปกระโดดที่ปู่
เออมันคือคืนมาไป
กลับมาเลยนะ
เออไอ้เขาหนีเขากลับมาอย่างเงี้ยบัตรบัตรนี่บัตรคือได้เยี่ยมเอ้ย
จอยไปเอาซะ
เพี้ยงถือกับลูกนั่นเรื่อง
ครับ
เพี้ยงเขามาถือเอาลูกเรื่อง
แม่นอยู่ครับปู่
แต่ว่าเพี้ยงเขามันมาถือเอามาลงขาเลยเด้อ
ครับปู่
แล้วมันเขามาอีก
ครับ
มาเดี๋ยวจ้อยมาเดี๋ยวจ้อย
ครับครับ
เออเอาให้ได้แล้วลูกเด้อ
ครับผม
จังสั่นตัวคำว่าคือใหายก็คือว่าได้เนาะ
ครับ
อืมเอามือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกเจริญ
ครับผม ครับผม
ส
เจริญ
ครับผม
าธุสาธุครับ
มันเปิดจังสั่นอะไรคือมันดูคือดวงใช่ไหม
ครับปู่
ดูคือดวงนะลูกนะ
โอ้ยปู่ทำไมไปเป็นยี่สิบนาทีแล้วปู่ครับ
เออ
ไปตั้งนานแล้วยังรู้
ปู่ไปนำมาแล้วปู่เนาะ
ก็จะอีพอน่ะถามหาว่า
ไปนำให้จอยซะ
กลับมาอีกแล้ว
ไปนำให้บักจอยซะเนาะปู่เนาะให้มันได้กล่องยาวไม้ปู่เนาะ
อืมเอา ให้คือก้อยกันค่ะเออเครือของเงาให้พ่อบ่
เอาครับอะไร
บ่ เอาเด้อเอาเด้อเอาเว้นพ่อบ่
เอาแบนพ่อครับผม แบนพ่อครับถ้าได้แล้ววันที่หนึ่ง
เอาเด้อ ได้แค่เรื่องคลิปหกวันที่คลิปหกได้แค่
ครับ ครับปู
ครับ
วันที่คลิปหกพ่อคือได้แหวนบ่
ครับถ้าได้ครับ
ได้เครื่องแหวนได้เครื่องกล่องเงา
กล่องยาว
ครับ
ฟันเขาละชิบเจ๊ชิบเจ๊ มือหน้าขายหน้ามือบัตรขายบัตร
ไอ้พ่อ ฟังบ่ปู
ขายไป
โอ้ยเดี๋ยวปู
เป็นยังไง
มือทองขายทองแล้วคือ
เป็นไงคือได้ขายปูสิบเจ็ด
จะได้ขายหน้าปู
เอามาบอกไม่เคยขวดดื้อ
สิมีเงินอยู่
อุ้ย
มือหน้าขายหน้ามือบัตรขายบัตรมือผัวขายเมื่อ มาขายมาเนี่ย
ท่านขายเงินสิไปอยู่ไสล่ะปู่
เอาขายแล้วก็ไปคือชิปเกิดไง
โอ
มันก็สิได้
้
คือชิปเกิดแล้วมันก็จะได้ขึ้นมาค่ะตัวท้อง
อยู่บ่ล่ะ
ครับ
เท่าถามเท่า
สาธุสาธุปู
ครับ
เออไม่
โอ้
เอามาเฮ้ยดีแล้วค่ะปู่ค่ะได้อีหลี
คือได้ อืม เออก็ได้หรือแบบว่าว่า
สิกลับไปขายก่อน
ขอใส่เลยค่ะปู่ <laughs> บ่มีก็ที่ตกใส่ค่ะ
อืมคือค่ะคือค่ะใช้แหวนดูได้เนี่ย
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าแหวนมันขาดเลยอืม
ครับ
ค่ะค่ะ
คือค่ะใช้แหวนแล้วถือว่าฉันคือไร
ครับ
เออ
มีโป่งปูใส่เลยล่ะปู
เออนี่แหละทั้งสองโป้นี่แหละ เยี่ยม
ครับ
อันนี้กับโป้เยี่ยม
ครับปู
อันนี้กับโป้อย่ามาก็พอแปะโป้ไว้
ครับ
มันคือได้แปะโป้ไรไว้ข้าง
โอ้วันที่สิบหกปูก็สิเตรียมนิ้วเลยเนาะ
มาร่องมือเลยยืมร่องมือ
ครับว่าจากปูแห่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าอยากได้น้ำมันได้หรือคือคือพ่อว่า
ครับปู
ลูกหลานพ่อมือจะข้องใจบุญนะว่า
ครับ
มือจะพูดจะคือจะข้างงวดถึงมาเนี่ยไว้คือคือโหกับเกี่ยวกับเงาหรือบางหันฟังบ่คักเต้นบ่คักนี่คือเอาไม้มาคารบขลองใหม่
ครับปู เสียเสียวันที่สิบหกเสียวัน
โอ้ยเสี่ยวหา
ปู่สิเอา
ที่สิบหกเลยปู
ได้สิหาเดือนแห่ง
ท่าใหม่บ่ล่ะปู่
เออ
ม่วนไอ้
ว่าคือ
ปู่เต้น
ค่ะเอา
เอาครับ กูหนักเอิ่ม
ครับ
ข้าพอเท่คือหนังเอิ่ม
โอเคครับปู
ครับได้ครับ
เดี๋ยวก็คือเอาบักนึกมานั่ง
ครับ
ครับ
บักโลดนี่มันคือห่วงแข็งแห้งแค่เอิ่ม
ครับปู
เอาว่าบักโลดน่ะ
เดี๋ยวแล้วปูครับ
เอาแล้วนะเอิ่ม
ครับ
บักโลดบักนึก
บ่เอาก็สิให้นะปู
บักโลดบักนึกบักแค่คือแกกับบักเข้ากัน
ครับ
ร่วมกันหลายหลายบักกูได้เอิ่ม
ครับ
อืมเป็นลูกพ่อพ่อกับเอิญบักกูอ่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เออของมันมันได้ปืนอ้ายพ่อเนาะ ถ้าปืนอ้ายก็คือเอิญอ้ายเนื้อกูกันแล้วกับอ้ายลูกไม่นะแม่คู่เขาเอิญเขาอ้ายกันกูอ่ะแต่ว่าเป็นงอกเนาะ
<laughs> ครับ
พ่อเป็นพ่อพ่อเขาเอิญเขาบักกันกูอ่ะคือบักเกี้ยมกันคือ พ่อเขาเอิญบักเกี้ยมกันคือ
ครับปู
แม่ว่าเกี้ยม
ครับ
โอเคพ่อเอิญไอ้เกี้ยมจ้างกับพ่อเอิญเลย คือไม้ปากเกี้ยมละเกี้ยมนะอืม เออเอาเต็มที่เริ่มมาหลูเนาะหลังวันที่สิบหกเนาะ
สาธุสาธุปู
ครับสาธุครับ
หลังวันที่สิบหกจะได้พบพ่อกัน
ครับผม
กับไอ้นึกแล้วก็ขาคิดแล้วก็ทองกันด้วย
ครับ
พร้อมกับไอ้ลุงโรดหาหักจะเมื่อเขา เออถึงจะมาหาหักเมื่อเขาอยู่ทางนี้นั่งเรื่อง
ครับปู่
ดังทะลุเป่าเรื่อง
ครับ
ครับ
ดังทะลุเป่าเลย
ครับ
แล้วก็มือกองยาวแล้วก็มือนางรำนะจากนางรำหลายๆเรื่องเรื่อง
ครับปู่
เออว่าถึงมาอย่างนางรำเป็นชุดชุดชุดผู้ใดจะมาเออเขียนได้คือไว้พร้อม
ครับ
ผู้ใดมาหนึ่งพ่อจะมือรางวัลให้ ให้รางวัลนางรำคนละสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ด
สาธุสาธุปู่
จำไว้เด้อเด้อ
สาธุ
ครับ
เออใครใจทุกผู้ทุกคนได้คือได้ทำทะลุทะลองได้อะไรยืมเห็นว่าก็ได้โชคได้รับกันทะลุทะลอง ให้เพิ่งได้เบิ่งได้สะดวกไม่บ่ล่ะเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าไหวเจ้าโชคเออชักระกราบไหว้คือใครคือว่าทุกพระองค์เพื่อกับชนะเชิญเงินโย
ครับปู่ครับ
เราก็ได้ทำบุญด้วยแล้วเราก็ให้ความสุขลูกหลานด้วยเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
โอเคไหมอืม
โอเค
ครับ
ว่ามึงจะเรียกมวนเลย
ครับ
ครับ
พ่อจัดให้มึงจะเรียกดีๆเรื่องว่ามึงเรียกคือไรแค่
ครับปู่ ครับ
ครับ
อย่างอืม
ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม
ลูกหลานก็อยากมาเบิ่งท่าเต้นปู่ท่าใหม่อีกเด้
ดีเลย อืมแม่งได้เบิ้งคักๆแล้วป่ะ ได้เบิ้งแค่แต่ทาไม่มือทาไม่ไม่เรื่อง
ครับปู่
พ่อไปจวบพวกเขาตึงมาขึ้น ได้ทาไม่แล้วเรื่องมือพ่อขาดฝันเลยล่ะ
ครับ
จะไปง่ำไหนมาคู่ว่าคือจะนอนอยู่บ้านวะ
ว่า
แม่เด้อของนมกรอบโกกโกกเขาอยากได้เขากันนี้ก่อน
นี่
แม่คู่รักเลยว่า ไป มาคู่กวนไหมเด้อ
กดยังไงกับปู่ เก้าเกียร
กวนแค่นั้นพอดูว่าอะไรพอกันโดดได้หมดแล้ว โดดได้เลย
ปู่โดดติปู่
พ่อกระโดดลงกันตัวเรื่อง โดดลงบ้านไงวะ
ครับ
บ้านเมื่อคู่ทุ่งสูง พ่อกระโดดลงมา พ่อก็เลยว่าไปหารอเบิ่งเขาเก่งก็น่าหาได้ชามมาได้ชามมาแล้วเรื่อง
ครับ
เออถ้าเบิ่งได้เรื่องเด้อหลังวันที่สิบหกรอดูหลังวันที่สิบหกนะลูกนะ
ครับปู่หลังวันที่สิบหก
เออจำไว้ อืม มือขนาดไหนคือมือขนาดน่ะอืม
ครับ
ครับผม
ได้โคได้ใส่เหมือนยัง เหมือนได้บอกอืม
เมื่อละปู่
เออเหมือนเราก็ถือได้อารมณ์สักตัวอืม ไปเรื่อยตัวอืม
ครับเอาเป่าก็ปูคือสิไปก่อนนี่ครับ
อืม จ้างเขาไป พ่อหักข้อเลย
ไอ้จอยมีรถขายรถมีหน้าขายหน้าได้ติปู่
ไปนะ อย่าเด้อ
อย่าให้ได้ขายร้านปูให้ได้ตื้มเด้อให้ได้ขายเด้อ
ปิดเสียงปิดเสียงนะครับปิดเสียง
โอเคได้แค่นี้นะลูกเนาะ
หน้า
ครับ
อ้าวให้ลูกรักมือโคกมือรับมือโคกมือไม้อายุวันละสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
ครับเอา
สิออกก็คือ สิบเจ็ด มีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้าน ครับมีรถขายรถไปซื้อสิบเจ็ดตัวเดียวนี่แหละปูว่าครับแต่ว่ามันออกวันที่สิบหกเฮากับพิจารณาเอาครับอ่าฟังดีๆพิจารณาค่ะค่ะอันนี้คือปูให้อ่าทีมงานเฮียจอยนะครับอ่าที่เพิ่นมาจากอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับก็คือน้องสาวเพิ่นหรือว่าพี่สาวเพิ่นนี่แหละครับไปทำงานอยู่อ่าต่างประเทศนิวซีแลนด์ครับเพิ่นมีโชคกับปู่อยู่ตลอดปีครับอืมเฮียจอยเนี่ยเพิ่นก็เป็นโซเฟอร์นะครับอ่ามาส่งต้นผาป่าครับพาที่เอ่อทีมงานมาครับปู่ก็เลยให้เฮียจอยงวดนี้ก็คือหนึ่งเจ็ด ครับผมหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะแต่ว่า เมื่อวันที่สิบหกออกแค่แน่นอน ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกก็อย่าลืมนะครับเด้อและก็ปูให้ค่า เครื่องบิน เอฟ ซี อยู่ประเทศนิวซีแลนด์อ่าลูกสาวคุณแม่ท่านนี่แหละที่เพิ่นเฮ็ดต้นผาป่ามาทุกวันทุกงวดก็ได้วันแตงหมู่แม่นบ่
ค่ะ
ครับให้หกร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับหกร้อยเจ็ดสิบ อ่า
ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
พิจารณาเอาครับผม
เพราะว่าให้กลับก็บ่แน่ค่ะอาจจะกลับเป็นหกเป็นเก้าค่ะ
ครับ
เราก็กันไว้เบิดแล้วค่ะ
ครับเลข ครับเลขเก้ากับเลขหกกับกับพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งกับพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับเลขเจ็ดอาจจะกลับมาอาจเป็นหนึ่งก็ได้
ค่ะ
หรือเป็นหกหนึ่งศูนย์อะไรก็แตงโม
ค่ะ
ครับผู้บอกว่ากลับเด้หรือว่าจะเก้าเก้าหนึ่งศูนย์จังซี่
ค่ะ ค่ะ เพราะนี่เปิดคลิปใหม่ๆคือว่า เจ็ดกลับคือว่าจั่งซี้ค่ะ เจ็ดเจ็ดปีนท้องอิหยังนี่ล่ะค่ะเราจั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะไปฟังคลิป
ครับผม อืมเพราะว่า พอแม่ว่าแม่คู่กับฝันว่าอ่าพ่อหำขับรถขั้นมาแดงผ้าปีนทองครับพี่น้องเขาก็ฟังดีๆครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ประมาณนี้แหละครับมันก็อยู่น้ำกันเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้จะได้บ่ได้จะแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าปูให้ค่าน้ำมันมือนี้ก็คือสองโอ้หกเจ็ดศูนย์ ปูบอกว่าไปครับ
ค่ะ
ครับมันสิกลับหกเป็นเก้าหรือว่ากลับเจ็ดเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เข้ากับพิจารณาเอาครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับ
ค่ะสำหรับหกเจ็ดศูนย์มายิ้มค่ะ ผู้ให้ลัดคิวก็คือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม ครับมือแรง
ค่ะ มื้อแลงค่ะ
ครับอ่าก็แล้วแต่ดวงไฟดวงมัน
ค่ะ
ครับก็คือสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับก็พิจารณาเอาแต่ว่าค่าน้ำมันเย็นนี่ครับให้เสียจ้อยคือสิบเก้าไปครับอ่า
ค่ะ
ไปกลับก็คือสิบเก้าก็คือสิบหกแหละครับไปกลับ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆนะครับเนาะสำหรับ เสียงกวนแม่คู่ อ่าเสียงกวนเก้าเจ็ด
ค่ะ
ปูยันปูยันหลายปูโดดลงโดดลงข้างล่าง
ค่ะ
ครับเก้าเจ็ดที่ไปอยู่ข้างล่างบ่
ค่ะ
ครับพ่อกับพิจารณาเอาหรือว่าปูโดดลงเก้าโดดลง ครับโดดลงข้างล่างครับพ่อกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะอ่าทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับอันนี้นะครับเรื่องแนวทางของ เอฟ ซี อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับที่ปูประท่านโชคให้ค่าน้ำหมกน้ำมันพร้อมกับค่าเครื่องบินครับแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ไอ้แตงโมฟังบ่ทันยิ้มเสียงโกนนี่มื้อใดคะยิ้ม
อ่าก็มื้อนี้แหละครับมองปูสิลงนะครับอ่าครับผมเสียงโกนแม่คู่ก็คือเก้าเจ็ดนาะครับเนาะ
โกนมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปูย่านหลายปูโดดลงหางล่างมาซั่นว่า
ค่ะ
อ่ะเอากับพิจารณาเอาครับผมทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับขันมักน้ำเฮียจอยครับก็ตามสิบเจ็ด
ค่ะ
มีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้านมีทองขายทอง
ค่ะ ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณาเอาคำว่าขาย
ค่ะ
ครับขายไปซื้อผู้ว่าขายไปซื้อมันก็ มันก็จะได้หลาย
<chuckles>
สำหรับผู้มีทุน
ค่ะ
อ่าครับเฮากับพิจารณานะบ่แม่นยิ้มบอกขายไปซื้อนะครับเด้อครับแอดยิ้มเว้าตามปูอ่าครับอันนี้เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมอ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะพันกว่าท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา
ค่ะ ให้โชคๆมั่นๆค่ะลำๆเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนค่ะยิ้ม
ครับให้สุขๆมันๆครับอ่า ครับผู้เบิ่งรุ่นก็ให้สุขๆมันๆคือกัน
ค่ะ
ลำๆเรื่อยๆสำหรับทั้งนี้สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ เอฟ ซี ทุกๆท่านสุขๆมันๆไปต่ออีกคลิปนึง
ค่ะ
คลิปถ่ายทอดสดนี้กันคือการเอาน้ำปัจจัยของพ่อแม่น้องครับขึ้นถวายปู่
ค่ะ ค่ะยังบ่แล้วเด้อพี่น้องยังมีอีกอยู่ค่ะ
ยังบ่แล้วครับ
มีอีกอยู่ค่ะ
ครับอ่ามี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ
ครับครับมีคลิปหนึ่งครับอ่าคือช่วงรอทีมงานมาก่อนครับจะนำปัจจัยของ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านแต่ว่าถ้าได้เบิดอีกครับผมครับผมจดค่อยๆจดไปครับกระจายเย็นนะครับเด้อจะจมให้ยิ้มหลาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าทางยิ้มสีเบิ่งอยู่แต่ว่าค่อยเบิ่งไปเนาะครับเนาะอ่าครับผมก็สิได้ขึ้นถวายปู่ทุกปู่ทุกคน
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะค่ะ อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาบุญเนาะค่ะสำหรับ
ครับครับ
เอฟ ซีที่ร่วมบุญมาบ่ว่าจะเป็นยิ้มเป็นแตงโมเป็นน้องไอเนาะค่ะ
ครับ
หรือเป็นแม่ครูค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะสาธุเอาค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็ทยอยค่ะ
ครับ สีพยายามสีพยายามเอาขึ้นในถวายเบิดภายในวิกนี่แหละครับงวดนี่แหละ
ค่ะ
ครับที่เอาโจทย์ขึ้นถวายเบิดทุกผู้ทุกคนเลยครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องท่านที่ประจม
ค่ะ <laughs>
ครับท่านที่จมก็ใจเย็นนะครับเด้อเดี๋ยวจะได้ขึ้นถวายทุกผู้ทุกคนนั่นละ
เยี่ยมอ่านไลน์ได้เยี่ยม <laughs>
ครับ ครับผม ครับจ้าพูดตลอดจ้าครับสมศรีสุขใจครับขอบคุณครับอ่าครับผู้ใดจมมายิ้มแล้วก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อถึงสามตัวบนสองตัวล่างคือเก่าแล้วล่ะครับยิ้มบ่เครียดดอกครับเพราะว่ากับความกับบ่ได้อ่านอีหลีมันค่ายากครับผมอ่าตอนในเวลาว่างๆครับเบิ่งอยู่จดอยู่ครับอ่าครับ
มันก็จดบ่ทันเนาะค่ะมันหลายอีหลีค่ะ
ครับมันจบประท่านครับมันหลายเนาะครับเนาะ สีได้ถวายน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนไพ่บ่เกินวันที่สิบหกแท้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ